ถึงแล้วนะคะทุ่งดอกไม้ ว้าว นี่ทุกคน สวยงามมาก มาดูกันเลย เจอกันไหม นี่ก็จะเป็นแบบว่า <laughs> ดอกดาวเรืองสวยอ่ะอุ้ยทุกคนมีหัวใจด้วย อุ้ย ตรงนี้ โอ้ยจริงๆว่าอยู่อะไรใหญ่ๆก็เป็นหัวใจ ที่ก็เริ่มทำหนัก โอ้ สุดยอดเลย นี่ก็ซึ่ง โอ้ โอ้ย นี่ก็กล้องของเรานะคะ เตรียมออกมาด้วย โอ้ย ถ่ายถ่ายทุกคนเลยถ่ายทุกคน ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ได้แล้ว
Okay.
นี่ทุกคนซึ่งดอกไม้นี้โอ้ยดอกทานตะวัน ก็ เดี๋ยวดอกดาวเรืองสิพูดดอกทานตะวันอะไรวะ ลงชื่อดอกนะ เออ ลงชื่อดอกแบบว่าที่พี่ลึกมากๆก็เลยหลงชื่อมันไปเลย คุณยายคะอันนี้ดอกอะไรล่ะคะ
ดอกดาวเรืองจ้า
อ๋อ นี่ก็คือดอกดาวเรืองที่เราเดินมาตรงนู้นแล้วก็เป็นดอกดาวเรืองที่สวยมากๆกินได้ไหมคะคุณยาย
จ้า กินไม่ได้
อ้าว ปัดสีโทคือมันกินบ่ได้วะ เขาปลูกไว้ทำอะไรเหรอคะ
ปลูกไว้บูชา
อ๋อ บูชา
จ้ากินไม่ได้
เอาไปบูชา
จ้า
เออเอาไปบูชาอะไรวะเนี่ย ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ห้าไร่ค่ะ
โอ้
ห้าไร่
ขายเท่าไหร่เหรอคะ
ขายไหมคะมาซื้อ
อ๋อ
เป็นดอกเป็นไซส์เป็นเบอร์ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่
ปลูกยากไหมคะดูแลยากไหม
ปลูกยากค่ะดูแล ดูแลหนอนดูแลบ้ง บ้งมันชอบ ปลูกยาก
ปลูกยาก
จ้า
เคยปลูกที่บ้านเรามาแล้ว
ดูแลยาก
มันต้องโตเต็มวัยนะ
อ๋อ ดอกโตไหม ที่บ้านดอกโตไหม
โตทีละดอก
อ้าวทำไมถึงโตทีละดอก
ไม่รู้เพิ่งเพิ่ง
เพิ่งปลูก
ใช่ค่ะเพิ่งปลูก ปลูกวันไม่เหมือนกัน
อ๋อ ทำไมดอกไม่โต ใส่ปุ๋ยอะไร
เมนูไม่ได้บอก
ใส่ใจ ใส่ปุ๋ยใส่ใจ
ใส่หัวใจ
ใส่ใจมันถึงดอกสวยดอกโต เห็นไหมลูกหัวใจ
ทุ่งดอกไม้ของยาย ตั้งอยู่บ้านไหนคะ
บ้านถ้ำติ้ว ตำบลปทุมวาปี
เป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นหมู่บ้านเชิงเกษตร มาเที่ยวได้ มีที่พักโฮมสเตย์ด้วย
เอ่ออยู่ตรงไหนเหรอคะ
ที่นาผู้ใหญ่บ้าน มีที่พักด้วย
ทุกคนเราเห็นดอกไม้อยู่ตรงนู้นน่ะ น่ะน่ะน่ะไอที่มันเป็นไม้โค้งอ่ะ เออ
หัวใจ ลูกหัวใจไหม อ๋อ
โอ้
ตัวหนังสือ
สุดยอดมากเลยอ่ะทุกคน ห้าไร่แปลว่าเป็นทีละไร่นะเนี่ย โอ้
สวยไหม
สวยค่ะทีละสีก็สวยมาก
จ้า จ้า มาเที่ยวได้นะ เข้าชมฟรี
โอ
ไม่ได้เสียตังค์
้
มาถ่ายรูปฟรี
ถ้าจะซื้อก็เสียตังค์
มาซื้อได้ มาชมได้
มีทั้งสีทองแล้วก็สีส้มสีเหลือง
สีเหลืองดอกคูณ
สีเหลืองอยู่นู
สีเหลืองดอก่คูณ
น มัน
สีเหลืองส้ม
มันเหมือน สีเหลืองออกส้ม นี่ไง สีเหลืองออกส้มนะคะอันนี้ ทำไมสีมันไม่เหมือนกันคะ
มันคนละเบอร์คนละไซส์
อ๋อ
มันเป็นคนละ
สี
เป็นคนละเบอร์
คนละเบอร์
จ้า
ขอบคุณค่ะคุณยายที่ให้คำแนะนำนะคะ
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณที่มาเที่ยวนะคะ
ค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่
สวยมากเลยค่ะสดชื่นด้วยแล้วมันก็สีหลากสันด้วยนะคะสีส้มสีเหลืองแบบเหมือนดอกคูณแล้วมีลูกปั้นด้วย ซึ่งลูกปั้นก็คือ ปลาบาตึงถึงบ้า บ้าแล้ว บ้าไปแล้ว มาทำอะไรหรอ
มาขายของค่ะ สินค้าเกษตรปลอดสารพิษค่ะ มีมะยมเชื่อมด้วย
ยอด
มีมะเขือเทศด้วยถุงละสิบบาท
โอ้
นำเสนอมะยมเชื่อมให้พี่หน่อยสิคนสวยๆหน่อย
อันนี้อะไรเหรอคะ
มะยมเชื่อมค่ะ กล่องละยี่สิบบาท
แม่
เดี๋ยวบางเมียได้
ทำเองด้วย
มาเลยแม่
มีผักหวานด้วย ผักหวานธรรมชาติ ผักหวานป่า ถุงละ อันนี้ถุงละร้อย
โนไม่เอาหนูไม่แต่อันนี้
เป็นอย่างนี้เยี่ยมเยี่ยม จ้ะอันนี้ถุงละห้าสิบบาท
หนูเอาแต่อันนี้ หนูเอาแต่อันนี้
อันนี้ ค่ะ
แม่มาจ่ายเลยหนูหยิบแล้ว แม่มาจ่ายเลยหนูหยิบแล้ว
แม่ก็ไม่ แม่ก็ไม่มีตังค์แม่บอกว่าให้จ่ายเอง
พ่อ มาเลยเอามาเลยตังเอามาเลยยี่สิบบาทมาอะไร
หาเปิดหาแล้วก็กดถูกใจ
เฮ้ยนี่มันรองเท้ามันนี่หว่า
รองเท้าใส่เลยใส่เลย
เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้เพื่อน ทุกคน
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what?
ตลกไหม
เอาเอาเอาหัวโล้นเลยก็ได้เอา
เอ้า
ใส่ได้ด้วย
หัวร้อน
เอา หัวโล้น
หัวร้อนหัวร้อน
เอา เอา
หัวร้อน
หัวโล้นเอาไหม
หัวร้อน
ไม่ใช่เตียงอ่ะ นี่จ้า จ้าบาทจ้าบาท
โอ้ยหัวร้อนอีกแล้ว
หวานหวานจังหน่อยค่ะพ่อเพชร
หัวร้อน โอ๊ย หัวร้อนอีกแล้ว ไอ้บักหัวร้อน
ไปไปไปสนะ เออนี่มันความแล้วนะ
ซ่อมแซมแซมซ่อม โอ้ยมันถูกไหมเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ในที่สุด ตัวนี้ก็ได้แล้ว รองเท้านี้ก็ใส่สบายมากเลยอ่ะ ถอดก่อนนะคะ โอ้ โหตัวนี้นี่เองทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ยหัวไม่โลนใช่ไหม เป็นลูกปั้น แต่ทำไมมันเรามันหัวโล้นล่ะ โอ้ยดอกไม้ ดอก โรเจส ตลก ปลารอกอะไรยอมาเลย สวยไหมคะ ดอกไม้ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what?
กลับบ้านกันค่ะ
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.